การใช้งานนะครับ Milling MB4 Milling หัวเกียร์จาก Optimum นะครับผมเมื่อเราใช้ไฟ3เฟสต่อเข้าเครื่องนะครับ เราก็เปิด power on ครับผมตรงนี้ครับ หลังจาก power on แล้วนะครับ เรานะครับสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการจะใช้ในงาน milling ธรรมดาหรืองาน tape นะครับผมหรือว่าแล้วก็เลือกความเร็วไฟฟ้านะว่าจะเป็นแบบช้าหรือเร็วนะฮะแล้วก็เลือกความเร็วที่ตัวหัวเกียร์นะครับผมตรงนี้นะครับเราจะ power on ก่อนนะครับ โดยการกดสวิตช์ power on ตรงปุ่มเขียวนี้ครับ เมื่อกด power on แล้วนะครับ เราสามารถที่จะทดสอบความเร็วด้วยการกดปุ่มหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนทวนเข็มตามเข็มนะครับ สองปุ่มนี้นะฮะนี่ฮะ นี่หมุนช้านะครับ ลองกดกลับทางหมุน กลับไม่ได้กดหยุดก่อนนะฮะแล้วกดกลับทางหมุนครับ เมื่อต้องการหยุดก็กดปุ่มหยุดครับปุ่มเลข0นะฮะ เมื่อเราต้องการปรับความเร็วรอบของ spindle นะครับเราสามารถที่จะปรับได้จาก knob หน้าเครื่องนะฮะซึ่งเป็นตัวชุดเกียร์นะฮะมีทั้งหมด 2 ชุดนะครับ ก็คือมีชุดเกียร์ high กับเกียร์ low แล้วก็ลำดับเกียร์ 1 2 3 นะครับผม ตรงนี้นะครับเรา สามารถปรับได้ถึงทั้งหมด 6 ระดับนะครับผมตั้งแต่ความเร็วถึง 95 รอบต่อนาทีจนถึง 3,200 รอบต่อนาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับไปที่ประมาณ 600 RPM นะครับผมปรับได้เลยครับ ก็คือปรับไปที่ low นะครับ หมายเลข 3 นะครับผม ตรงนี้นะครับวิธีการปรับเราต้อง หยุดเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็ใช้มือ 1 นะครับผมจับหัว spindle นะครับแล้วหมุนเพื่อให้ตำแหน่งเกียร์เข้าที่แล้วเรามาโยกตัว knob หน้าเครื่องนะครับผมช่วยมันจะเข้าล็อกของมันเองนะครับ เมื่อเราปรับตำแหน่งเกียร์เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ทำการทดสอบครับผม นี่ครับ โอเคลองกลับทางหมุนครับ โอเค ลอง selector มาที่เต่าดิครับ โอเค รอบก็จะช้าลงนะถ้าเกิดเป็นเต่านะฮะ โอเค ประมาณนี้สำหรับการปรับเกียร์นะครับ ความเร็วรอบจะได้ตามตารางตาม knob แล้วก็ตามสวิตช์ เลือกความเร็ว ตรงนี้นะครับเราสามารถตั้งระยะการ tape นะครับ เพื่อที่จะกลับทางหมุนของเพลา spindle ด้วยการหมุนที่ knob ตัวนี้ตัวสเกลก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะข้างในจะมี limit switch อยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นการตั้งว่าระยะลึกลงไปเท่าไหร่แล้วมันก็ถึงจะตัดนะครับ เดี๋ยวไว้ดูการทำงานนะครับ ต่อไปเราจะทดสอบฟังก์ชัน tape นะครับ ตรงนี้เราจะเลือกความเร็วไปที่รอบต่ำสุดก็คือ 95 รอบต่อนาทีนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ power on ครับผม ตรงนี้เราทำการตั้ง limit switch ไว้แล้วครับ ถ้าเกิดโยกตัว spindle ลงมาถึงตำแหน่งที่เราต้องการมันก็จะทำการกลับทางหมุนให้ดูนะครับ โอเค เริ่มเลยครับ นี่ครับตอนที่โยกมาสังเกตว่าความเร็วรอบอยู่ที่ 95 แล้วนะฮะพอไปถึงตำแหน่งที่เราตั้งไว้ฮะปึ๊บตำแหน่ง นี่ฮะ มันกลับทางหมุนแล้วนะฮะเราก็โยกขึ้นครับพอขึ้นไปด้านบนมันก็จะหยุดของมันเองนะครับ นี่ครับนี่คือการใช้ฟังก์ชันตามนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะใช้ในฟังก์ชันของการเจาะสว่านก็คือเป็นการโยกง่ายๆด้วย hand wheel ตัวนี้นะฮะ หรือว่าเราต้องการใช้แบบละเอียดนะครับเราสามารถที่จะหมุนที่ hand wheel หน้าเครื่องด้วยการขัน knob ด้านข้างครับผม ขันเข้าไปแบบนี้นะให้ตัวนี้เคลื่อนที่เข้าไปอัดกับตัวนี้นะครับแล้วเราจะหมุนแบบนี้ได้นะฮะ เราสามารถใช้ hand wheel แต่ตรงนี้เราจะโยกไม่ได้นะครับ ลองโยกไม่ได้นะฮะถ้าเกิดเราจะโยกเนี่ยเราจะต้องคลายตัวนี้ก่อนนะครับอย่าไปพยายามโยกนะครับมันจะพัง คลายตัวนี้ออกครับผม แล้วก็ถึงจะโยกได้นะแบบสว่านนะครับแบบเร็วๆประมาณนี้ครับ ระบบ ป้องกันเขานะครับจะมีอยู่2ส่วนหลักก็คือจะเป็น emergency stop กับการ์ดหน้าเครื่องครับถ้าเกิด power on อยู่เราเปิดการ์ดมันจะหยุดนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะครับ ลองเปิดครับ นี่ครับถ้าเกิดเราจะกลับมาทำงานเราก็ปิดเข้าไปครับแล้วก็ power on ใหม่ นี่ครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับกด emergency ครับ ให้ผลเหมือนกันนะครับเราจะต้องทำการ reset แล้วก็ กลับมา power on แล้วก็ทำงานใหม่ ประมาณนี้ วิธีถอดเปลี่ยนนะครับ arbor นะครับเราจะมี arbor ที่แถมไปให้นะครับเราสามารถที่ถอดเปลี่ยนได้นะครับผม arbor นะครับถ้าพังแล้วหรือว่าจะเปลี่ยนนะครับก็ต้องใช้ประแจ2อันที่เราให้ไปนะก็คือประแจปากตายเบอร์19นะครับแล้วก็ประแจที่เราทำไปให้นะครับผมตัวนี้นะโดยเอาประแจตัวนี้เสียบลงไปตรงนี้นะครับผมแบบนี้นะดูนะฮะการทำนะฮะแล้วก็ เอา ประแจเบอร์19จับตัวนี้นะฮะแล้วก็ไขเข้าหากันครับดึงเข้าหากันแบบนี้ครับปุ๊บความจริงมันจะแน่นนี่เราไขไว้แล้วนะฮะ ก็คลายพอคลายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆเอา นะครับตอกหาอะไรรองก่อนนะครับของน็อตจน drawer มันหลุดลงไปนะฮะแล้วก็ มือข้างหนึ่งนะครับจับตัว อุปกรณ์ไว้ฮะตัว arbor ไว้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือหมุนถ้าเกิดมันเกลียวมันเข้าลึกนะฮะเกลียวใหม่นะฮะเราต้องใช้ประแจช่วยไขนะครับผม แบบนี้นะฮะ จนกว่ามันจะหลุดออกมานะฮะตัว arbor นะครับ ไขจนกว่ามันจะหลุดนะครับ เราไขนะครับจนสามารถถอดตัว arbor ครับที่มือซ้ายของช่างเอาออกมาได้แบบนี้นะฮะโอเคตอนเอาใส่นะครับขั้นตอนการเอา arbor ใส่เข้าไปที่เพลา spindle นะครับก็คือเราจะต้องเอาตัว arbor ครับใส่เข้าไปให้สุดครับผมสุด taper เลยนะครับจนไม่มีการเคลื่อนที่แล้วนะสุดเข้าไปนะฮะกระแทกเข้าไปเลยครับ ปุ๊บแบบนี้นะต้องกระทุ้งให้สุดนะครับแล้วก็เราถึงจะมาไขน็อตตัว drawer ด้านบนครับผม โอเคตอนนี้เราก็ไขด้านบนเลยครับตอนนี้ไม่ออกเลยครับถ้าจะออกก็คือต้องกระทุ้ง โอเคนี่ฮะวิธีการก็ไขเข้าไปเลยครับถ้าเกิดมันแน่นเราก็ไขค่อยๆไขไปฮะจนสุดเกลียว จนสุดเกลียวมัน ก็จะไขลงไปนะครับจนไขไม่ได้นะแล้วก็เราถึงจะล็อกด้วยน็อตตัวนี้อีกทีนะฮะด้วยประแจเบอร์ 19 นะครับ ก็เป็นอันจบในการใส่ arbor นะครับ เวลาที่เราใช้ในงาน milling นะครับ เราต้องการเลื่อนสไลด์แกน x แกน y นะครับ สมมุติว่าเราต้องการสไลด์เฉพาะแกน x นะครับ ให้เราล็อกแกน y ไว้นะผมด้าน นี่ฮะด้านใต้นี้จะมีตัวล็อกนะฮะล็อกแกนเพื่อที่จะทำการให้เคลื่อนที่เฉพาะแกน x นะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการเคลื่อนที่เฉพาะแกน y ในการตัดเราก็คลายออกแล้วก็มาล็อกแกน x ไว้นะฮะ ตรงนี้จะช่วยให้การกัดงาน นิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็เช่นกันครับบางครั้งเรานะครับ ต้องการที่จะล็อกตำแหน่งหัวของแกน Z เราสามารถล็อกที่ตรงตำแหน่ง knob ทั้ง 2 ตัวนี้ได้นะครับ โดย knob นะครับไม่ว่าจะเป็นแกน x y z นะเราสามารถที่จะปรับตำแหน่งความ ตึงนะเพราะว่ามันมี ตัวช่วยนะฮะนี่ฮะนี่ฮะ สมมติถ้าเกิดไขแล้วนะฮะตึงไม่พอนะเราอยากจะหมุนตึงนะฮะแล้วก็มันจะเป็นสปริงนะฮะนี่นะฮะแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งแล้วก็ล็อกนะฮะประมาณนี้นะครับผม โอเค วิธีการเอาหัวทั้งหัวของ Milling MB4 ขึ้นนะครับ ก็ ใช้วิธีการหมุนที่มือควงตัวนี้นะครับ ตัวหัวเครื่องก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะฮะตามการหมุนของเรานะครับ